สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาแบ่งปันกันเหมือนเดิมค่ะถักโครเชต์ลายพัดกันค่ะ เป็นการถักซองใส่โทรศัพท์นะคะ ใช้ไหมพรมหรือโครเชต์ที่ท่านมีอยู่ ปรับขนาดให้เข้ากับโทรศัพท์ของท่านได้ค่ะ ไหมพรมที่ใช้ถักใช้สีพลายเส้นใหญ่ค่ะ ของอีเกิลเข็มถักโครเชต์ทิวลิปเบอร์ 3/0 เริ่มต้นในการถัก จับเข็มและไหมตามที่มือท่านถนัดนะคะ ถักโซ่ขึ้นไป 20 โซ่ค่ะ ถักครบ 20 โซ่แล้ว ถักขึ้นไปอีก 3 โซ่ค่ะ ค่ะทำพอ1คอค่ะ พันหัวเข็ม1ครั้ง แทงหัวเข็มในโซ่ที่ 20 แทงไหมเส้นเดียวนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ ปลดไหม2เส้น1ครั้ง ปลดอีก2เส้น หลักของงานจะสูงประมาณ1เซนค่ะ ถักพอ1คอค่ะ ลงทุกหลักโซ่นะคะ รวมทั้งหมดจะได้21หลักค่ะ ค่ะแถวแรกตรงส่วนนี้คือส่วนที่จะเป็นก้นของชิ้นงานค่ะ ค่ะถัดไปค่ะ เราถักขึ้นมานะคะ ลงทุกหลักเหมือนกันค่ะ ให้ได้21หลักค่ะ ทำพอ1คอ1ครั้งค่ะ ลงในหลักเดียวกันก่อนนะคะ ค่ะหมุนงานขึ้นมาค่ะ เก็บไหมเส้นนี้ไปด้วยนะคะทำพอ1คอค่ะ ให้ตรงทุกหลักเลยนะคะ ค่ะถักมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ค่ะหัวมุมนี้เราถักพอ1คอค่ะ ลงในหลักเดียวกันอีก1หลักค่ะ ค่ะปิดแถวด้วยการถักเลื่อนห่วงค่ะ แทงหัวเข็มในโซ่ที่3ค่ะ แถวที่2ถักโซ่3ทำพอ1คอค่ะ พันหัวเข็ม1ครั้ง ลงทุกหลักเลยค่ะ จะได้ทั้งหมด42หลัก ถักมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ค่ะนับโซ่ขึ้นไปค่ะ1 2 3แทงหัวเข็มในโซ่ที่3ค่ะ เลื่อนห่วงออกมา ค่ะจบแถวที่2ค่ะแถวที่3โซ่1นับมาค่ะ1 2ค่ะเว้น2หลักค่ะ ทำพอ1คอ หลักถัดไปค่ะทั้งหมด7ครั้งค่ะ ค่ะครบ7หลักแล้ว ด้านข้างค่ะเหมือนกันค่ะนับถัดมานะคะ2หลัก ควักธรรมดาค่ะ ลงในหลักถัดไปค่ะ เป็นลายพัดนะคะค่ะ1ช่องลายค่ะนับถัดมาค่ะ2หลัก ทำลายพัดเหมือนกันค่ะ พอ1คอค่ะทั้งหมด7หลัก นับถัดมานะคะ1 2ค่ะเว้นมา2ช่องค่ะ ควักธรรมดาค่ะ หรือตัว X นะคะในผังลาย ค่ะเราจะถักลายพัดแบบนี้นะคะ รอบเลยค่ะ งานที่ถักออกมาลายพัดจะมี7ช่องลายนะคะ1 2 3 4 5 6 7จบแถวค่ะ เลื่อนห่วง1ครั้ง แถวที่4จะเป็นฐานของลายพัดค่ะ ถักโซ่ขึ้นไป5โซ่ ทำพอ1คอ1ครั้ง ลงบนหลักเดียวถัดไปถักโซ่4ค่ะ อ้อมลายพัดมานะคะทำพอ1คอค่ะ ลงบนหลักคอทอ1ครั้ง โซ่สองคอหนึ่งคอค่ะอีกหนึ่งครั้ง ลงบนหลักเดียวกันค่ะ โซ่สี่ ค่ะอ้อมลายพัดมาค่ะ ทำคอหนึ่งคอค่ะ แทงหัวเข็มลงในหลักคอทอข้างล่างนี่ค่ะ ทำคอหนึ่งคอหนึ่งหลักก่อน กั้นด้วยโซ่สอง ทำคอหนึ่งคออีกหนึ่งหลักค่ะ ลงบนหลักเดียวกัน ค่ะที่เหลือก็ทำแบบเดียวกันนะคะ ช่วงลายพัดช่วงสุดท้าย ค่ะเราถักโซ่สองค่ะ ค่ะนับหลักไปนะคะ1 2 3 4แทงหัวเข็มค่ะในหลักที่สี่ค่ะ ค่ะยังไม่ปลดนะคะ ทำคอหนึ่งคอค่ะพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ค่ะตรงนี้คือโซ่ห้าค่ะ นับหลักขึ้นไปค่ะแทงหัวเข็มในโซ่ที่สาม ทำคอหนึ่งคอหนึ่งครั้งค่ะ ค่ะปลดไหมสามเส้นพร้อมกันค่ะ แถวที่ห้า โซ่หนึ่ง ค่ะถักลายพัดนะคะ ลงในช่องนี้ค่ะที่มีสองโซ่นี้นะคะ ทั้งหมด7หลักค่ะ เรานับหลักข้างล่างนะคะ1 2 3 4แทงหัวเข็มค่ะ ในหลักที่สี่นะคะ ทะลุผ่านออกมาค่ะ ถักคร่อมโซ่เลยค่ะทับไปด้วยกันเลยนะคะ ควักธรรมดาค่ะ ถัดไปค่ะ ถักลายพัดค่ะ ลงในช่องนี้นะคะที่เราถักคอหนึ่งคอโซ่สองคอหนึ่งคอนี่ค่ะมันจะมี กั้นอยู่ทุกช่องนะคะ ทำคอหนึ่งคอทั้งหมด7หลักค่ะ จบแถวค่ะ แทงหัวเข็มค่ะ เลื่อนห่วงออกมา แถวที่6จะเหมือนแถวที่4ค่ะ ถักโซ่5ทำพอ1คอ1ครั้งค่ะ ลงในหลักเดียวกัน โซ่4ค่ะ อ้อมลายพัดมาค่ะ ทำพอ1คอ พันหัวเข็ม1ครั้ง ค่ะ แทงหัวเข็มลงในหลักคอทอข้างล่างค่ะ กั้นด้วยโซ่2ทำพอ1คอค่ะ อีก1ครั้ง ลงในหลักเดียวกันค่ะ ถักโซ่4ค่ะ เป็นการทำฐานของกลีบพัดนะคะ จบแถวจะเหมือนแถวที่4ค่ะ โซ่2นับลายพัดนะคะ หลักข้างล่างนี่ค่ะ1 2 3 4ค่ะ นับไป4หลัก แทงหัวเข็มค่ะในหลักที่4ค่ะ ยังไม่ปลดค่ะ ถัดไปค่ะทำพอ1คอค่ะ พันหัวเข็ม1ครั้ง ค่ะ ตรงนี้ที่เป็นโซ่5นะคะ แทงหัวเข็มในโซ่ที่3ค่ะ นี่ค่ะทำพอ1คอค่ะ ปลด2เส้นก่อนนะคะ แล้วปลดทีเดียวพร้อมกันค่ะ3เส้น แถวที่7ถักขึ้นไปเลยนะคะ คือลายพัด ถักทั้งหมดนะคะ ตัวอย่าง ตั้งแต่แถวที่1ขึ้นมาค่ะ23แถวค่ะ ตรงนี้คือแถวที่23ลายพัดที่1 2 3ค่ะ ถักลายพัดมา3ช่องลายแล้วนะคะ นับหลักพอ1คอมา4หลัก ค่ะ แทงหัวเข็มนะคะ ทะลุผ่านข้างหลังเลยค่ะ ถักคร่อมโซ่4ค่ะ ควักธรรมดาก่อนนะคะ ค่ะ ถักโซ่ขึ้นไปค่ะ18 ถึง 20โซ่ค่ะ ถักควักธรรมดาค่ะ1ครั้งค่ะ ลงที่เดิมค่ะ ลายพัดสลับกับควักธรรมดาค่ะ ถักมานะคะโดยรอบค่ะ ใช้เข็มเย็บไหมพรมค่ะ ซ่อนปลายไหมนะคะ ตามรอยถักเดิมนี้ค่ะ ซ่อนข้างในของงานค่ะ ดอกไม้ใช้ไหมพรมเส้นเล็กสีพรายค่ะ เข็มถักโครเชต์เบอร์ 2 โซ่หนึ่งควักธรรมดาค่ะ ลงในวงกลมทั้งหมด 6 ครั้ง เลื่อนห่วงออกมา ดอกใช้สีขาว โซ่สาม คอหนึ่งคอค่ะ ลงในหลักเดียวกัน สองครั้งค่ะ ปิดกลีบด้วยโซ่สามค่ะ ก่อนจะเริ่มกลีบใหม่เลื่อนห่วงก่อนค่ะ ในหลักคอทอถัดไป เสร็จแล้วถักโซ่สาม ทำกลีบดอกค่ะ ตรงนี้อาจจะใช้ลูกปัดหรือกระดุมก็ได้นะคะ วางให้อยู่ตำแหน่งตรงกลางของงานค่ะ ใช้ปืนกาวค่ะ ใช้ปืนกาวติดนะคะ ติดให้แน่นนะคะ เราได้ชิ้นงานอีกหนึ่งชิ้นแล้วค่ะ ค่ะ ซองใส่โทรศัพท์ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ สวัสดีค่ะ